ท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กระผม Somsri Chomtee เลขาธิการพรรคชาติหน้าค่อยพัฒนา ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยฝ่ายแค้นแบบบัญชีรายชื่อสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับวันนี้ก็วันที่15เดือน1 67เราผมขออนุญาตกราบเรียนว่า ปัญหา โจรใต้ คือที่เขาเรียกว่า คนที่ก่อความวุ่นวายในภาคใต้ของพวกเรานั้น เป็นปัญหาที่ทุกคนพูดไม่ออก เป็นปัญหาที่ทุกคนพูดลำบาก เพราะจะกระทบ สภาพจิตใจของพี่น้องชาว สามจังหวัดภาคใต้ที่ว่ามาสสหรือรัฐมนตรีหลายท่าน ผู้บริหารชาติบ้านเมืองทหารตำรวจ ก็พูดกันไม่ออก พูดกันไม่เต็มปากเต็มคำ ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย คือปัญหาอะไรกันแน่ พรรคการเมืองพรรคเล็กๆของกระผมนี่ก็ พยายามติดตามงานนี้ตลอดเวลา หลายร้อยกว่าปีมาแล้วหลายพันกว่าปีมาแล้ว หรือแต่ชาติที่แล้ว ก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหารัฐบาลทุกยุคทุกสมัยก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหา พี่น้องทหารตำรวจซึ่งอยู่ในโซนนั้นก็โดน ยิงโดนฆ่า โดนลอบสังหาร ลาดตระเวนรถก็โดนระเบิด ซึ่งปัญหาวันนี้ท่านประธานที่เคารพครับปัญหาที่ทุกคนพูดไม่ได้พูดไม่ออก ก็ผมก็พูดไม่ได้ ก็ผมก็ไม่กล้าพูด เพราะเป็นปัญหาที่จะต้อง มีความละเอียดและเมียดละไม ไม่กระทบต่อพี่น้อง ซึ่งอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทุกวันนี้ก็ ข่าวคราวก็ ไม่เงียบท่านประธานที่เคารพมีการระเบิดตรงนั้นระเบิดตรงนี้ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของพวกเรา แต่ก็ คล้ายๆพี่น้องประชาชนก็ชินแล้วท่านประธานที่เคารพก็ระเบิดตุ้มตัวนั้นระเบิดตุ้มตัวนี้ก็ชินกันแล้วเหมือนรถชนกันที่ประเทศไทยของพวกเรา ในกทมรถชนกันตึ้มเนี่ยพี่น้องก็ขี้เกียจออกไปดู อย่างเงี้ยมันก็มีทุกวันลักษณะนั้นนะท่านประธานที่เคารพครับ ก็ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีท่านประธานก็เพียงแต่บอกว่า ก็ต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาอย่าใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาก็แล้วกันนะท่านประธานที่เคารพครับ ก็บอกหลายคนบอกว่าเอาไม่ใช่ความรุนแรงแล้วพี่น้องตายไปทหารตำรวจตายไปครูบาอาจารย์ตายไปทำไงแต่ละวันแต่ละวัน ก็พูดไม่ได้ท่านประธานผมก็พูดไม่ได้เหมือนกันว่าจะแก้ปัญหากันอย่างไร รัฐบาลพยายามทุ่มงบประมาณลงไป มากมายก่ายกองหลายแสนล้านบาทในรอบ10 ปีที่ผ่านมานี่ ในรอบ100 ปีที่ผ่านมานี่ ก็แก้ปัญหากันไม่ได้ ก็ผมคิดว่าปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนเป็นสิ่งสำคัญมากในโซนนี้ท่านประธานที่เคารพ ต้องให้เขาเหล่านั้นพอมีอยู่มีกิน ไม่อดไม่อยาก รัฐบาลให้เอาดูแลเอาใจใส่ เพราะคิดว่าถ้าพี่น้องไม่ว่าโซนใดท่านประธานที่เคารพพี่น้องประชาชนมีอยู่มีกินนะพอกินพอใช้นะ ก็คิดว่าปัญหาก็ไม่เกิดขึ้น แต่ที่กับผมพูดไม่ได้ก็คือว่า เป็นปัญหาแบ่งแยกดินแดนนะประธานที่เคารพ คือเขาก็อยากได้แผ่นดินของแผ่นดินน่ะนะคือเขาอยากได้แผ่นดินไม่ใช่แผ่นดินของเขาหรอกแต่เขาอยากได้แผ่นดินนะประธานเหมือนโจรน่ะอยากจะได้ทรัพย์สินเงินทองทั้งๆไม่ใช่ของตัวเองก็อยากจะได้ปล้นธนาคารปล้นร้านทองปล้นคน วิ่งราว ก็อยากจะได้ชั้นใดก็ชั้นนั้นท่านประธานที่เคารพครับ ผมพูดมานี่ผมไม่ได้โจมตีพรรคผมไม่ได้โจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งท่านประธานผมพูดอย่างเงี้ยหลายคนก็คิดอย่างผมอย่างเงี้ยก็พูดไม่ออกมันพูดไม่ได้ท่านประธานครับ พูดไปก็ สองใบเบี้ยนิ่งเสียแต่บึงทอง ครับขอบคุณมากครับประธานขอบคุณพูดเช่นนี้ขอบคุณมากครับท่านประธานครับ